ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทลอตนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกุมประจำวันจันทร์ที่ 22 จนถึงวันอาทิตย์ที่ 28 นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับนะที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม และตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณ สนับสนุนรายการช่องของอาจารย์เกตุ9นะครับจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็ตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ชาวราศีกุมเนี่ยจะมีดาวประจำตัวคือดาวพระราหู ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสัปดาห์นี้หลุดแล้วนะครับ จากการเกิดคาดบนท้องฟ้านะครับ ก็คือดาวพระอาทิตย์ดาวพระจันทร์นะครับท่านหลุดไปแล้ว แต่ก็ยังมีดาวที่เล็งอยู่ก็คือดาวพระอาทิตย์ที่มาจากดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับ ที่เป็นสถิตในภพกัมมะ และก็ยังมีดาวพระพุธนะครับที่เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะที่แปลว่าสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ดาวเจ้าเรือนมรณะ ก็ไปสถิตอยู่ในเรือนการงานนะ ก็จะส่งผลดีนะครับนะเกี่ยวเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับนะก็มีการตกลงทำเกี่ยวเรื่องธุรกิจธุรกรรมอะไรยังไง ก็ถือว่านะฮะเป็นจุดที่ให้คุณกับดวงชะตาอยู่นะครับนะแต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่า ดาวพระราหูกับดาวพระอาทิตย์ท่านเป็นดาวศัตรูกันนะฮะก็ดาวเท่ากับดาวศัตรูเล็งก็ระวังเกี่ยวเรื่องของ การอิจฉาริษยาหรือการ บางคนก็ถือว่าเป็นการคดโกงได้เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังส่วนดาวพระพุธเองเนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลงนะเกี่ยวกับเรื่องของหลักทรัพย์อะไรต่างๆนะที่เกิดจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา ไปสถิตอยู่ในเรือนของกรรมะก็ให้ผลดีนะฮะเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวลักษณะต่างๆ ก็แค่ระมัดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาก็สามารถที่จะทำให้นะครับชาวราศีกุมเนี่ยก็ประสบผลสำเร็จได้นะครับนะเอาละนะครับนะ ในช่วงของวันจันทร์ นะครับกับ วันจันทร์วันอังคารนะครับนะดาวพระจันทร์ของเราเนี่ยก็สถิตอยู่นะครับนะในภพปุตตะนะครับนั่นก็แปลว่า ดาวเจ้าเรือนอรินะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะนั่นก็หมายความว่าให้ระวังในเรื่องของบุตรบริวารลูกน้อง ผู้ใต้บังคับบัญชาจะทำให้เรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนิดนึงนะครับนะอันนี้ให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับพอหลังจากนั้นนะครับนะในช่วงของวันพุธที่ 24นะเวลา ตี 4นะครับนะ23 นาทีนะครับเราก็จะวิ่งเข้าไปเป็นเกษตราธิบดีนะครับก็คือจะเป็นวันพุธที่ 24พฤหัสที่ 25 ไปจนถึงวันศุกร์ที่ 26 นะครับนะดาวจะเป็นเกษตรอยู่ ในภพของอารินั่นหมายถึงว่าจะเป็นในเรื่องของเราเคลียร์หรือสะสางปัญหาอะไรต่างๆ ช่วงนั้นเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะราบรื่นนะครับเกี่ยวเรื่องของการแก้ไขปัญหา แต่ก็อย่างว่านะครับมันจะเหนื่อยนิดนึงนะครับแต่ว่าสามารถที่จะทำให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยอิทธิพลของดาวอริเป็นเกษตรนะครับก็สามารถเคลียร์อะไรต่างๆได้นะถือว่าโอเคนะครับแล้วหลังจากวันศุกร์นะครับนะตั้งแต่เวลา 14:25 น.เป็นต้นไปก็จะไปอยู่ในราศีสิงห์นะครับก็ วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับก็ระวังในเรื่องของการขัดแย้งกับคู่ครองนิดนึงนะเพราะดาวเจ้าเรือนอริเนี่ยกำลังจะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปัตตานิที่แปลว่าคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญานะครับถ้ามีปัญหาอะไรยังไงกันเราก็เดินหนีไปนะหรือทำความเข้าใจกันนะถ้ามันไม่ใช่เรื่องที่มันรุนแรงก็ไม่เป็นไรนะเพราะดาวจันทร์ท่านจะเดินแค่2 วันครึ่งนะก็จะแค่หงุดหงิดสักครู่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับนะก็อยากจะให้ระมัดระวังนะแล้วก็ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนอรินะครับตรงนี้ เวลาไปกระทบกับดาวเจ้าเรือนนะครับปัตตานีก็จะทำให้เราเองยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะนิดนึงนะครับก็ให้ใจเย็นๆไว้นะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดหนึ่ง นะดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับนะสำหรับชาวราศีกุมตอนนี้ไปดีมากเลยมีเกณฑ์ที่จะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนในลักษณะต่างๆนะแล้วถึงตัวเราด้วยนะครับด้วยดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเล็งกับดาวพระราหูนะครับนะก็คือถึงตัวเราเลยนะครับเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตนในลักษณะต่างๆก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าดาวพระอาทิตย์ในสัปดาห์นี้นะครับท่านเสวยฤกษ์ดี เสวยราชาฤกษ์ทั้ง7วันเลยนะก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะช่วงนี้ถ้าเกิดมีการทำอะไรเกี่ยวเรื่องของธุรกิจธุรกรรมอะไรยังไงเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่นะครับให้คุณกับดวงชะตานะครับก็ถือว่าดีนะครับเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึงนะครับดาวพระพุธเองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะในราศีเมถุนและท่านก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะในราศีกันนะครับในช่วงของสัปดาห์นี้ก็ต้องบอกว่าดาวพระพุธเองเนี่ยนะครับเข้าฤกษ์ดีนะครับวันจันทร์นะครับจนถึงวันศุกร์เนี่ยนะครับได้ราชาฤกษ์เลยนะครับแล้วยิ่งกว่านั้นนะครับในวันพุธที่24พฤหัสที่25แล้วก็วันศุกร์ที่26เข้านวางปลูกเอกเลยนะครับถือว่าให้คุณมากๆเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับวันเสาร์กับวันอาทิตย์ถึงจะเข้าสมโนแห่งฤกษ์นั่นหมายถึงว่าการเจรจานะครับเกี่ยวเรื่องของธุรกิจเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะราบรื่นนะครับนะก็สามารถที่จะทำนู่นทำนี่ได้นะครับเพราะว่าดาวพระพุธเองท่านก็ไปอยู่ในเรือนของการงานเขาเรียกว่าปุตตะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของกรรมะก็มีคนช่วยเหลือเกี่ยวเรื่องของการงานบทบริวารลูกน้องหรือสินค้าบริการเกี่ยวเรื่องของการงานต่างๆเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะทำได้ดีนะครับส่วนคำว่ามรณะนะครับที่วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนการงานก็จะเป็นในเรื่องของการเหน็ดเหนื่อยก็ให้ดูแลสุขภาพนะครับกินข้าวให้ตรงเวลานะครับก็อย่าแบบ มุ่งทำแต่งานอย่างเดียวนะฮะเราก็ ดูในลักษณะของ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับนะประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเราบางคนเนี่ยบางท่านนะครับ ถ้าดาวพระพุธปีนี้เป็นกาลกิณีก็จะส่งผลเสียเกี่ยวเรื่องของการงานนะอาจจะทำให้เราเบื่อเซ็งๆนะครับก็ขอให้มีสตินะครับก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้นะครับเอาละ ต่อไปนะครับเรามาดูดาวอังคาร ซึ่งดาวอังคารตัวนี้เป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าชาวราศีกุมเนี่ยสามารถประสบผลสำเร็จมีคนช่วยเหลือเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังคงสถิตอยู่ในราศีตุล นะครับ ก็คือดาวพระอังคารนะท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษเราจะเรียกว่าสหชาติที่แปลว่าสังคมการติดต่อ ในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าพบการงานการกระทำความรับผิดชอบ แล้ววิ่งเข้าไปอยู่ในราศีตุลอันนี้ดีมาก เขาเรียกว่าวิ่งเข้าไปอยู่ในจุดรุ่งเรืองของชีวิตก็แปลว่า สหชะสุภาก็มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนได้รับผลดีจากสื่อนะครับจากสังคมนะฮะจากโซเชียลลักษณะต่างๆนะครับ ก็ถือว่าการงานเนี่ยอยู่ในจุดที่พีคนะฮะอยู่ในจุดที่สามารถทำอะไรให้เราประสบผลสำเร็จได้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยนะโอเค แต่ว่าต้องเป็นฤกษ์ตอนนี้ท่านเสวยเพชฌฆาตฤกษ์เลยนะครับ หมดเลยทั้ง 7 วัน ก็เวลาจะตัดสินใจยังไงก็ขอให้อยู่ในเงื่อนไขของเหตุผลนะครับ อย่าใช้อารมณ์นำนะคิดพิจารณาอะไรก็ให้รอบคอบนะฮะก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ถือว่าดาวพระอังคาร ในสัปดาห์นี้ก็ให้คุณกับดวงชะตาสำหรับชาวราศีกุมเป็นอย่างมากเลยนะครับนะเอาละต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีนี่เขาเรียกว่าพระเอกยิ่งกว่าพระเอกอีกนะครับนะเพราะท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินในราศีมีนและท่านก็เป็นดาวเจ้าเรือน นะครับในราศีธนูเราจะเรียกว่าลาภะลาภะแปลว่างาน2งาน3สิ่งที่ปรารถนาสิ่งที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นมาทับลัคนาเลยนะฮะนั่นหมายถึงว่าทั้งเงินทั้งโชคลาภมาทับลัคนาก็จะส่งผลให้ชาวราศีกุมเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับเกี่ยวเรื่องของการเงินลักษณะต่างๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ในพื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะครับนะว่าดาวเป็น ลักษณะยังไงนะครับแต่ถ้าเกิดคนไหนเนี่ยรู้สึกว่าเป็นช่วงที่ดวงดีดวงขึ้นเนี่ยช่วงนี้จะเฮงมากนะครับแต่ถ้าเกิดท่านใดเนี่ยเป็นช่วงที่นะครับดวงตกนะครับก็ประมาณว่าดาวพฤหัสปีนี้เป็นกาลกินีก็อาจจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินเสียทองนะครับเสียของรักลักษณะต่างๆนะครับนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะเพราะว่าพื้นดวงเนี่ยของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ภาพดาวจรเนี่ยถือว่าเดินให้คุณกับชาวราศีกุมอย่างมากเลยนะครับนะเอาละต่อไปนะครับนะดาวพระศุกร์เองนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะครับที่ตนุรักเราไปอยู่ในราศีพฤษภนะก็ตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในราศีธนู นะครับและได้ตำแหน่งดีนะครับเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับนะก็แปลว่าการต่อสู้กันเหน็ดเหนื่อยเพื่อทำให้เกิดความสำเร็จในลักษณะต่างๆและเราก็จะเป็นคนที่มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนด้วยนะครับเพราะดาวพระศุกร์ส่วนหนึ่งเนี่ยที่มาจากในราศีตุลเนี่ยเราจะเรียกว่าภพสุภะสุภราภะเนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆเป็นช่วงที่ชาวราศีกุมเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของคนสนับสนุนนะครับคนคอยช่วยเหลือให้เราก่อร่างสร้างตัวในลักษณะต่างๆก็ต้องบอกว่าเดินค่อนข้างจะดีมากเลยดาวพระศุกร์นะครับก็เอาละนะครับนะตอนนี้เข้ามาหัตถโนแห่งฤกษ์ก็ฤกษ์เศรษฐีใหญ่ไปจนถึงวันศุกร์เลยนะครับตั้งแต่วันจันทร์ไปจนถึงวันศุกร์แล้วตั้งแต่วันอังคารไปจนถึงวันศุกร์เราจะเข้ามหัตถโนณวางปุกเอกนะฮะเป็นณวางคุมโทษคุมภัยช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่เราควรที่จะ ทำนู่นทำนี่นะครับนะเพื่อให้มันก่อเกิดประโยชน์อะไรกับเราคิดโปรเจกต์คิดนู่นคิดนี่นะครับเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ปรึกษาคนลักษณะต่างๆนะหรือหาความรู้ลักษณะต่างๆนะครับเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองในลักษณะต่างๆนะก็จะถือว่าให้คุณกับดวงชะตามากๆเลยนะครับถือว่าดีนะครับส่วนดาวพระเสาร์นะครับนะณตอนนี้ท่านเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีมังกรเราเรียกว่าภพวินาศ นะ ภพวินาศเป็นเกษตรนั่นหมายถึงว่าแคล้วคลาดนะความวินาศไม่เจอนะครับแต่ว่าอย่าประมาทเองเท่านั้นเองนะถ้าไม่ประมาทเองเนี่ยไม่มีปัญหานะครับก็สามารถผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้นะแล้วตอนนี้ท่านก็นะครับเสวยโจโรเลอร์ก็ต้องเป็นฤกษ์ที่ค่อนข้างที่จะ ไหวพริบปฏิภาณความพลิกแพลงต่างๆนะต้องมีการวางแผนเวลาโจโรเลอร์เนี่ยนะครับเป็นฤกษ์ที่ต้องห้ำหั่นเป็นฤกษ์ที่จะต้องวางแผนลักษณะต่างๆนะเพื่อให้ก่อเกิดประโยชน์กับเรานะครับก็ถือว่าโอเคนะครับนะส่วนดาวพระเกตนะตอนนี้ก็ต้องบอกว่าในช่วงของวันจันทร์วันอังคารนะครับนะก็ เข้านวังปุเอกนะถือว่าให้คุณนะครับแต่หลังจากนั้นนะก็ดีไปหมดนะก็คือตั้งแต่วันจันทร์เนี่ย ไปจนถึงวันอาทิตย์เนี่ยเสวยเทวีฤกษ์อยู่แล้วเป็นฤกษ์ที่ให้คุณอยู่แล้วก็เท่ากับว่านะครับอยู่ในราศีเมถุนตรงนี้ก็คืออยู่ในภพปุตตะก็จะส่งเสริมนะครับเกี่ยวเรื่องของไอเดียจินตนาการเกี่ยวเรื่องของการงานกระตุ้นอย่างดีเลยเพราะดาวพระเกตุเนี่ยจะไปกระตุ้นนะครับนะให้ดาวพระพุธทำงานซึ่งดาวพระพุธเองเนี่ยท่านอยู่ในภพกรรมะอยู่แล้วแล้วก็เล็งไปถึงกับนะครับดาวพระราหูที่เป็นตนุรักของเรานะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับชาวราศีกุมก็ประสบผลสำเร็จในหลายๆอย่างเลยถือว่าดีมากๆเลยนะครับการเงินนะครับดาวพฤหัสทับรักถือว่าดี ดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับนะก็ไปอยู่ในภพของกรรมะก็นะครับก็ดีนะฮะก็คือมีเกณฑ์ที่เราจะ ได้เพื่อนนะครับหรือคนที่รู้จักนะหรือคนที่สนิทอะไรมาก่อนหรือเป็นคนที่ทำงานสายงานเดียวกันเนี่ยเป็นคู่ครองก็มีเกณฑ์ดีนะครับส่วนในเรื่องของการงานนี้ไปดีมากนะครับก็เป็นช่วงที่ ดาวเจ้าเรือนกรรมะไปสุภะนะครับมีความเจริญแล้วดาวเจ้าเรือนสุภะดันไปลาภะอีกก็ต้องบอกว่าชาวราศีกุมเนี่ยเป็นราศีที่น่าอิจฉาที่สุดเลยนะจะนะครับต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะครับนะอะไรประมาณนี้เอาละนะครับยังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับนะที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับนะก็ขอนะครับ ท่านใดถูกใจนะครับก็ขอช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะและท่านใดถูกใจมากเข้าไปอีกนะก็สามารถร่วมเป็นผู้มีคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้านะครับจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็ตามสะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์นะครับข้างล่างนี้เลยนะครับเอาละนะครับก็ขอให้ทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพระรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทอสวัสดีครับ ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตเก้าฮินดูทลอตนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปี 50 จนถึงปัจจุบัน 64 ก็ล่อไป 14 ปีแต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะหน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้วด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควรทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์จากคนที่เป็นคนหัวล้านอยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะอาจารย์ก็โอ้โห
ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับยี่ห้อนี้มาอาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดูก็ปรากฏว่าได้ผลจริงผมของอาจารย์เนี่ยก็เริ่มจะขึ้นนะเพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะแต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะเยอะมากอาจารย์ก็เลยนะ เข้าไปที่ศูนย์เลยไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไงเขาก็บอกเลยว่านะครับยี่ห้อนี้นะครับนะมีของปลอมเยอะนะครับนะถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับแล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่2ราคาคือราคาสมาชิกกับราคาขายปลีก660นะครับนะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะก็ สันนิษฐานได้เลยถ้าราคาต่ำกว่า660นะครับก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ 080 901 5959 นะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทารอตสวัสดีครับ